โรงเรียนบ้านคลองน้ำไหลใต้ จัดการเรียนการสอนลูกเสือภายใต้การกำกับดูแลของท่านผู้อำนวยการ ศรีศักดิ์ เสนามือ โดยจัดการเรียนการสอนลูกเสือ สาม ประเภท คือ หนึ่ง ลูกเสือสำรอง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผู้กำกับลูกเสือสำรอง สาม คน คือ หนึ่ง นางรุ่งทิพย์ พิลึก สอง นางอัมพร อ้วนหินกอง สาม นางสาวกฤษณา น้อยนวล ลูกเสือสามัญ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผู้กำกับลูกเสือสามัญ หก คน คือ หนึ่ง นางสุกัญญา มงคลศรี สอง นางอรอุมา อนันต์ สาม นางอุษา พุทธรักษา สี่ นางเสาวลักษณ์ กิจวรรณ ห้า นางสาวอารีรัตน์ สุริวงศ์ หก นางสาวเจนจิรา เอี่ยมวิจารณ์ สาม ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผู้กำกับลูกเสือ เจ็ด คน คือ หนึ่ง นางรุ่งทิพย์ พิลึก สอง นางสาวนฤดี โพเสือ สาม นางสาวปริญญาภรณ์ จันทร์ศรี สี่ นางสาวอัจฉรา จิตสนธิ ห้า นายสกล ยาใจ หก นายทรงพล พิบูล เจ็ด นายปัตพงษ์ เจริญวิทย์ การจัดการเรียนการสอนลูกเสือ โรงเรียนบ้านคลองน้ำไหลใต้ จะมุ่งเน้นการมีระเบียบวินัย การช่วยเหลือผู้อื่น ความสามัคคี และกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณภายในและภายนอกโรงเรียน ในวัดคลองน้ำไหลใต้ เช่น ทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำ เมรุสถาน ลานวัด ภายในชุมชน รอบๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านคลองน้ำไหลใต้ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ผู้สูงอายุ จิตอาสา เวรประจำวันหน้าประตูโรงเรียน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โรงเรียนบ้านคลองน้ำไหลใต้ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ได้แก่ หนึ่ง โครงการฝึกอบรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนจังหวัด สอง โครงการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สาม งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา สี่ การเข้าค่ายลูกเสือกลุ่มโรงเรียนคลองลานพัฒนา ห้า การจัดกิจกรรมสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นประจำทุกปี